เดี๋ยวนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาซ่อมดอกลำโพงดอกแจ็คนี้นะครับ ก่อนที่จะไปลงตู้เพื่อนบางท่านนะครับ หรือพี่บางท่านอาจจะไม่รู้ ว่าสามารถซ่อมได้นะครับ หากไม่เกิน กำลังไม่เกินสิ่งที่มันเสียหายนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าดอกไม่ขาดเนี่ยเรามาใช้มิเตอร์วัดเนี่ยก็จะสามารถที่จะดูได้ที่เข็มนะครับ เรา zero โอห์มก่อนนะฮะเข็มจะตีนะครับ เช่นเดียวกันกับ ดอกลำโพงนะครับ ดอกแจ็ค ที่ ถ้าหากว่าสายไฟของวอยด้านในไม่ขาดเนี่ย เขาจะมีสายไฟที่ชนกัน อย่างเช่นเส้นนี้ลงต่อไว้เพื่อที่จะใช้ถ่านนะครับ เพราะว่าเดิมทีแล้วถ้าเกิดเราจะลองเจ้าดอกแจ็คนี่จะขาดไม่ขาดเนี่ยเราก็จะใช้ แบตเตอรี่นะครับหรือถ่าน 1.5 โวลต์นะครับถ่าน AA เนี่ย ทำการ แตะสายไฟนะครับ ฝั่งหนึ่งก็คือ <coughs> ฝั่งไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ไปแตะอีกขั้วหนึ่งนะครับ มันจะมีเสียงนะฮะเสียงออกมาดังก๊อกก๊อกถ้าหากว่าไม่ขาดนะครับ แต่ถ้าหากว่าดอกลำโพงขาดนะครับ ก็จะไม่มีเสียงอะไรออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้วิธีการใช้มิเตอร์วัดดูก่อนนะครับสมมติถ้าหากเราไม่มีถ่านนะไม่มีถ่าน 1.5 โวลต์ AA ก็มาใช้มิเตอร์วัดนะครับ มาดูที่หน้ามิเตอร์ ถ้าหากไม่ขาดนะ ไอ้เจ้าลำโพงดอกนี้นะครับ ดอกแจ็คดอกนี้ไม่ขาดก็จะมี การตอบสนองของเข็มมิเตอร์นะครับ แต่อันนี้ไม่มีนะฮะเวลาที่ลุง zero โอห์มเห็นไหมครับ <coughs> ไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลยนะครับสองดอกเหมือนกันเลยนะครับ น่าจะขาดทั้งคู่ ครับ น่าจะขาดด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับอ่ะทีนี้มาใช้วิธีการนำเอาแบตเตอรี่นะครับ หรือถ่าน AA เนี่ย มาทำการ ทดสอบดู ขั้วนี้เป็นขั้วบวก จริงๆแล้วขั้วไหนก็ได้นะครับ นำเอาขั้วสายไฟฝั่งหนึ่งนะครับ มาแตะเข้า ถ่านนะครับ ก็จะเป็นขั้วบวกและขั้วลบ ถ้าหากว่าแจ็คไม่ขาดนะครับ ก็จะมีเสียงก็แก๊กแก๊กก็แก๊กขึ้นมานะครับ อันนี้เงียบนะฮะเงียบเลย ก็คือดอกนี้ขาดนะครับ เช่นเดียวกันดอกทั้งสองดอกนี้ขาดนะครับ ทดลองได้ทั้งสองดอกโดยการใช้วิธีนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาเปิดดูว่าขาดไหมถ้าหากไม่ขาดมากเกินไปเนี่ยสามารถที่จะนำเอามาบัดกรีสายวอยเนี่ยกลับเข้าไปเหมือนเดิมได้ไหมนะครับ โดยวิธีการก็จะต้องถอดเอาฝาครอบแจ็คออกก่อนนะครับพลาสติกที่ครอบนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะเปิดดูวอยด้านใน ทั่วๆไปนะครับ ดอกแจ็คปากเป็ดแบบเนี้ยเขาก็จะมีน็อตยึดมาให้นะครับ นี่ลุงก็ถอดน็อตออกแล้ว <coughs> ถามว่าทำไม ดอกลำโพงดอกแจ็คเนี่ย ยังใหม่อยู่เลย แต่ทำไมถึงขาดนะครับ จริงๆแล้วไม่ได้ขาดเกี่ยวกับอุปกรณ์ด้านนอกนะขาดที่ขาดได้ที่เห็นขาดอย่างชัดเจนเลยก็คือที่อยู่ด้านในนี้นะครับ ก็คือเนี่ย ที่เขาเรียกว่าวอยเนี่ย นะฮะขาดสายไฟขาดอยู่ด้านใน เราไม่รู้หรอกว่าขาดที่ตรงไหนนะครับแล้วก็แกะออกมาพอเปิดฝาออกมาเสร็จแล้วก็มาเปิดไว้ดูนะฮะค่อยๆงัดนะครับ เดี๋ยวสายไฟจะขาดมากเกินไปกว่านี้ นะฮะ บางทีอาจจะไม่ขาดก็ได้นะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาทิ้งเอาไว้นาน นะทิ้งเอาไว้นานก็จนทำให้ เจ้าตัวเนี้ยมันแน่นเกินนะฮะลองเปิดดูก่อน ครับ นะครับที่ลุงสังเกตดูด้านในเนี่ยก็ น่าจะไม่มีร่องรอยการขาดนะ มาเดี๋ยวก็จะมาลองใช้มิเตอร์วัดดูอีกทีหนึ่งว่าขาดไหมถ้าไม่ขาดก็ถือว่าโชคดีไปไม่ต้องทำการซ่อม ขาดนะครับ ขาด มีเพื่อนๆถามว่าทำไมลุงไม่ซื้อวอยใหม่ไปเลย ก็ หากว่าเราซ่อมได้เนี่ยนะครับซ่อมได้ซ่อมที่กลับมาใช้ได้เนี่ยด้วยความเสียดายเนี่ยก็เลย จะมาลองซ่อมดูก่อนนะถ้าซ่อมได้ก็ซ่อมซ่อมไม่ได้ก็ค่อยไปซื้อวอยนี่มาเปลี่ยน <coughs> ตัววอยเนี่ยเขาก็จะมีมาให้ถ้าเป็นบางร้านเขาก็จะมีมาให้ยกชุดแบบนี้เลยแต่บางร้านน่ะเขามีมาแค่แผ่นนี้เราก็ต้องมาทำการบัดกรีนะครับแต่ทั่วๆไปแล้วน่าจะ เอา ทั้งแผงเลยเนี่ย ทั้งแผงและ แผ่นวอยเนี่ยมาในชุดนี้ชุดเดียวเลยนะครับเพื่อสะดวกต่อการใช้งานแต่ทีนี้นะครับ ลุงแกะออกมาแล้วนะครับวอยตรงนี้ พอแกะออกมาแล้วเนี่ยนะฮะ มี ความจำเป็น ที่จะต้องทำการเปลี่ยนเพราะว่าไม่สามารถซ่อมได้แน่นอน เห็นไหมครับจะมีรอยไหม้ นะฮะถ้าใช้กล้องขยายส่องดูเนี่ย จะเป็นรอยไหม้ที่ยาวมากเลยเห็นไหม นะครับแตกต่างจากรอบด้านที่เห็นอยู่ นี่อย่างนี้ซ่อมไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะไหม้เยอะเลยเห็นไหมครับทีนี้ถ้าหากว่าเราซ่อมไม่ได้เราก็ถอดออกไป ให้ที่ร้าน นะครับดูเป็นตัวอย่างแล้วเดี๋ยวเขาก็จะนำไว้ชนิดนี้นะครับวัดขนาดนี้มาให้เราเพื่อที่เรานำเอามาใส่กลับนะครับนำมาใช้งาน นะเห็นไหมครับจะมีรอยบิดบวมออกมาเลยปะ ไม่เหมือนกับ รอบด้านที่เราเห็นเห็นไหม รอบด้านเขาจะเรียบแต่ตัวเนี้ยมีการไหม้และการละลายขดลวดนะครับขดลวดทองแดงเห็นปะบวมเลย โอเคเดี๋ยวลุงจะนำเอา วอยตัวนี้นะครับ ไปทำการ ซื้อมาเปลี่ยน นะครับมาดูอีก ดอกหนึ่งว่ามีอาการเดียวกันไหม นะฮะ อาการเดียวกันน่าจะมีอาการที่เหมือนกันนะครับ ไหนๆเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนทั้งคู่เลยนะครับวอยตัวนี้ราคาไม่กี่บาทนะฮะไปซื้อเฉพาะวอยอย่างเดียวเนี่ยน่าจะไม่เกิน ไม่รู้นะสมัยแต่ก่อนนี่ลุงไปซื้อแผ่นเนี้ย30 บาทเอง แต่นี้หลายปีมาแล้วนะครับไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้จะขาย กันอยู่ที่ในราคาเท่าไหร่ ก็เอาเนี่ยไปเทียบครับคาดว่าทางร้านก็น่าจะมีแหละนะครับเพราะว่าเป็นแหล่งนะผลิต อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเดี๋ยวมาถอดดอกนี้อีกดอกหนึ่งนะครับก็มาดูกันแล้วมาดูอีกดอกหนึ่งนะฮะ ตัวนี้จะเสียหายแตกต่างกับเจ้านะครับตัวนี้ ดูนะครับ ใช้แว่นขยาย ต้องใช้แว่นขยายไม่งั้นมองไม่เห็น เขาจะมี จุดกลางนะครับจุดศูนย์กลางที่ขาดอยู่นะครับเป็นจุดที่ขาดแบบ เห็นได้ชัดเลยมันขาด อยู่ตรงนี้ เนี่ยเราจะเห็นเป็นรอยขาดอยู่ตรงนี้อาการนะครับ <coughs> ความเสียหายไม่เหมือนกัน <coughs> ตัวนี้ไหม้ เห็นไหมตัวนี้ไหม้ ตัวนี้ขาดนะครับจนทำให้สายทองแดงเนี่ย ม้วนขึ้นมาข้างบนเลย นั่นแหละทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อนะครับไว้ตัวนี้มาทำการเปลี่ยนนะครับเพราะว่า2อันนี้ไม่สามารถซ่อมได้นะครับปกติเคยเจออาการแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับแต่สามารถซ่อมได้แต่อันนี้ไม่นะฮะเกินความสามารถนะครับเปลี่ยนเดี๋ยวไปซื้อมาเปลี่ยนกันนะฮะซื้อไว้มาแล้วนะครับ มาเปรียบเทียบของดีกับของเสีย <coughs> ตัวนี้คือตัวที่ซื้อมาใหม่2ตัวนี้คือตัวที่เสียที่ขาดนะฮะ <coughs> แล้วก็มาดูนะครับ เรา ใช้มิเตอร์เนี่ยวัดแล้วไม่ขึ้นนะครับแต่เรามาวัดของที่ดีนะฮะดูที่เข็มมิเตอร์นะ เห็นไหมครับนี่คือของดี เสีย ของเสียนะครับของเสีย <coughs> นี่ของดีทั้งคู่นะครับของที่ซื้อมาใหม่ทั้งคู่ วอยนี่ราคาก็ไม่สูงสักเท่าไหร่นะครับเขาจะมีหลายราคานะครับตามกำลังวัตต์ที่เราต้องการจะใช้ ดีทั้งคู่นะครับดีทั้งคู่ดีทั้งคู่เสียทั้งคู่ อ่ะทีนี้เราก็จะมาทำการเปลี่ยนนะครับก็โดยการใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม ก็ไม่ยากนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีพี่ๆนะครับทำกันหลายท่าน นะฮะแต่ถ้าเป็นในกรณีที่ลุงบอกในเบื้องต้นถ้าหากว่ามันขาดที่หัวเนี่ยนะครับจะขาดปลายๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะ นำเอาขดทองแดงเนี่ยดึงออกมาเส้นหนึ่งแล้วสามารถบัดกรีกลับเข้าไปได้นะครับโดยการซ่อมแซมแต่อันเนี้ยหนักหนาสาหัสเกินไม่สามารถที่จะซ่อมได้ก็เลยต้องทำการเปลี่ยน ตัวแม่เหล็กเขาเองเนี่ยก็ดูดแรงเหมือนกันนะครับค่อนข้างจะ เป็นแม่เหล็กที่ดูดแรง มาทำการใส่เข้าไป ใส่ก็ลงพอดีนั่นแหละ ลงพอดี กับช่องที่เขาให้มา นำเอา ปากเป็ดมาใส่เหมือนเดิมปากเป็ดก็จะมีล็อกตัวนี้ เราก็ใส่ปากเป็ดเข้าไป พอใส่ลงไปปุ๊บเนี่ยตัวช่องน็อตเนี่ยเขาก็จะตรงครับตรงกับ ช่อง แม่เหล็กพอดี นี่ครับน็อตใส่เข้าไป <coughs> ถ้าลงตรงล็อกพอดีอ่ะเขาก็จะเข้าได้พอดี ไม่ใช้คีมบิดก็ได้นะครับ แค่ตึงๆมือพอนะครับไม่ต้องไขแน่น นี่มาลองวัดดูนะฮะใช้มิเตอร์เข็มวัดดูว่า เราใส่เข้าไปขาดหรือเปล่าเพราะว่าไม่รู้หรอกว่าเรากดเข้าไป จะไปโดนอะไรบ้าง นี่นะ ใช้งานได้นะครับนี่ก็คือขึ้นแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาลองนะครับลองกับ ของจริงนะครับเดี๋ยวให้ประกอบอีกอันหนึ่งเสร็จก่อน <coughs> นะเราค่อยมาลองกับเสียงของจริงกัน บางรุ่นไม่รู้นะครับว่าไอ้ตัวเนี้ย เขาออกแบบมายังไง สังเกตดูปุ่มนะครับปุ่มตัวนี้ เขาจะมีรูน็อตมาเห็นไหมฮะมีรูน็อตมา4รู นะครับปุ่มตัวเนี้ย ไม่ใช่ว่าเราเอาตัวนี้ไปใส่นะ อันนี้คือรุ่นหนึ่ง ตัวนี้เขาก็จะมีรูมานะครับบางคนเข้าใจว่าจะต้องให้วอยเนี่ย ตรงกับรูนี้ไม่ใช่นะครับ ให้วอยตรงกับรูนี้ไม่ใช่นะ วอย นะครับจะต้องหันมาทางที่มีรูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ารูเนี้ยมันเป็นรูที่ประคองนะครับเป็นรูที่ประคองน็อตประคองรูที่อยู่ตามจุดตรงเนี้ยเห็นปะจะมีรูหนึ่งนะรู1 2 3 4 5 5รูนี่คือรูประคองน็อตไอ้ประคองไอ้เจ้าตุ่มพวกนี้นะ ฮะใส่ก็อย่าใส่ผิดกันนะครับใส่ผิดแล้วกดไม่ลงนะฮะ เนี่ย นะครับ ตัวนี้วางลงไป นะถ้าวางพอดีเข้าพอดี นะฮะปุ่มเข้าพอดีตัวนี้ก็จะเข้าพอดีก็จะลงพอดีเหมือนกัน นะก็จะลงไปในล็อกเข้าพอดีเหมือนกัน เพราะเคยเห็นน้องบางคนเนี่ยเขาเห็นปุ่มตัวนี้เขาก็นึกว่าไอ้เจ้าปุ่มตัวนี้เป็นตัวประคองถูกป่ะ คือประสบการณ์ที่เห็นมานะจริงๆแล้วไม่ใช่ไงพอใส่ไปแล้วใส่ไม่ได้กดลงไปใส่ไอ้ดอกวอยขาดเลย นะฮะเพราะไม่ตรงร่องตัวนี้ที่ตรงนะครับที่ถูกต้องก็คือ พอเราใส่ลงมาเนี่ย ใส่วอยลงมาเสร็จเรากดวอยให้แนบนะฮะเขาก็จะมีรูตัวนี้เห็นไหมฮะเป็นรูน็อตที่อยู่ตรงเนี้ยจริงๆเราไม่ต้องเขาไม่ได้ใส่น็อตหรอกนะฮะ เขาติดเพื่อให้เรารู้ตำแหน่งเฉยๆว่าตัวเนี้ย กับตัวเนี้ย ไม่ใช่ตัวเดียวกัน นะฮะ ส่วนด้านนี้ก็อย่างที่บอกว่าเราเอาปุ่มเนี้ยให้มาตรงกับปุ่มนี้ล็อกจะลงได้พอดี พอกดลงไปแล้วก็ลองเอาน็อตใส่ดูว่า น็อตตรงรูไหม ถ้าไม่ตรงก็ขยับนิดนึง ใส่ตรงกันข้ามมันก่อน 4 ตัวถ้าลงล็อกได้พอดีก็จะลงได้พอดีนะครับถ้าลงตามจุดที่ ตรงตัวเขานะครับน็อตนี่ก็จะลงได้ลงรูน็อตที่อยู่กับตัวแม่เหล็ก ได้พอดีทุกตัวนะครับ โอเคนี่ครับ ให้ใช้มือไขเฉยๆนะครับตึงๆมือตึงๆมือเดี๋ยวค่อยใช้คีมบิด ก็จัดระเบียบให้เรียบร้อย โอเคนะก็ได้แล้ว นะครับน็อต <coughs> ดอกแจ็คนะครับวอยขาด2ดอก นะครับ บางรุ่นนะครับบางชนิดซ่อมได้ ที่อย่างที่บอกในเบื้องต้นว่าถ้าหากว่าขาดหัว สามารถบัดกรีได้นะครับแต่ตรงเนี้ย คือเขาไม่ขาดหัวเขาขาดภายในเนี่ยภายในนี่ขาดหมดเลย นะฮะสายไฟขาดสายไฟแตกนี่ไหม้นะครับ ไหม้แล้วก็นะฮะยากที่จะซ่อมก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับ เล็กๆน้อยๆเอามาฝากกันนะครับ สวัสดีนะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบเสียงกันดู โอเคนะครับ ใช้ได้ละ <coughs> อีกดอกหนึ่ง โอเคนะครับ